นี่ค่ะ เป็นไง สบายดีทุกคนเนาะเพื่อนเนาะ เราอยู่นี่ก็ บายบายดี <laughs> กินเที่ยวกิน อินผาลัมอยู่ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ถ่ายวิดีโอนิดหน่อยเนาะ ถ่ายนิดหน่อยนะคะ ถ่ายทุกวันถ้าไม่ถ่ายรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งต้องถ่ายนะคะ ถ่ายนิดหน่อยค่ะ เนี่ยโคมไฟนะคะโคม นี้เราทำเองนะ โคมไฟนี้เราทำเองนะคะ